โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนในวันนี้นะครับก็เป็น EP ID ลับจากทางบ้านนะผมทุกคนก็ต้องขอขอบคุณน้องปุนก่อนเลยนะผมทุกคนที่แบบว่าให้เกียรติทางด้าน KORNSUS ได้ทำการเปิดให้นะผมทุกคนก็คือน้องเขาเนี่ยมี ruby 9,999 ruby นะผมทุกคนก็คือน้องเขาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าน้องเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเกลือมากๆเลยนะผมทุกคนก็คือน้องเขาเนี่ยเคยเปิดกาชามาก่อนหน้านี้แล้ว 20,000 ruby นะในตู้แสงนะผมทุกคนได้ทุกตัวยกเว้นเจสสิก้า Necromancer และน้องเขาเนี่ยแบบว่าอยากได้เจสสิก้า Necromancer เอาซะมากๆเลยนะแต่ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อเรา 20,000 ruby ได้ตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมนี่จะเปิดในคลังน้องเขาให้ดูเลยนะผมทุกคนก็คือ 20,000 ruby ของเขานะได้ Ranger ในตู้ตก 14-15 ตัวเลยนะผมทุกคนโอ้โหผมบอกเลยได้ทุกตัวยกเว้นตัวที่อยากได้นะอันนี้ผมก็เป็นนะผมทุกคนล่าสุดโดนเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์ไปนี่เจ็บช้ำน้ำใจเลยนะก็โดนไป 5,000 กว่า ruby นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติม ruby หรือว่าอยากจะซื้ออยากจะขายลาดนะผมทุกคนก็แนะนำเพจผมเลยนะผมทุกคนก็คือเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่ามากๆเลยนะผมถูกกว่าราคาในเกมมากๆเลยนะแถมปลอดภัยด้วยนะผมทุกคนก็สามารถทักแชทมาที่ลิงก์เพจผมได้เลยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ top comment นะหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะขาย ID หรือว่าอยากจะซื้อ ID ก็เพจผมเนี่ยมีทุกอย่างที่เกม LINE Rangers ทำได้เลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการเปิดกาชาเลยละกันนะผมทุกคนแต่ก่อนอื่นนี่คือผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าน้องเขาเนี่ยได้ทำการเปิดครบ30 ครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็เป็นไอ้ตู้ไอ้กล่องเลือก Ranger นี่ก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะกล่อง 9,000 ruby อ่ะก็คือน้องเขาเปิดมันหนักมากจริงๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการเปิดให้คุณปุณเลยละกันนะผมทุกคนก็คือเราหวังแค่เพียงเจสสิก้า Necromancer นะแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเปิดได้เจสสิก้า Necromancer เนี่ยให้ลงเกียร์ต่อเลยนะผมทุกคนผมยอมรับเลยนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจถึงเอาซะมากๆเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยละกันนะสำหรับไอเดียของคุณปุณนะโบะโบะโอ้โหบาโอ้โหเรียบร้อยเลย เอ้า เอ้ย ได้เจสสิก้าเว้ยทุกคนเจสสิก้าปุโรหิตนะ ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเราหวังเจสสิก้า Necromancer นะโอกาสในการ drop ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปนะถ้าเกิดเปิดไม่ได้มันนะคือ 0.64% เนี่ยมันประมาณโอกาสก็คือ0แบบไม่ถึง 1% นะครึ่งเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะผมทุกคน เดี๋ยวเราทำการเปิดต่อเลยละกันนะมาต้องได้ต้องโดนแล้วนะครับครั้งนี้โอเจสสิก้าโอเจสสิก้า โอเค ได้เจสสิก้า2ตัวเลยนะผมทุกคนแต่ว่าเป็นเจสสิก้าช้างกับเจสสิก้าเทพีอาทีน่านะผมทุกคนไม่เป็นไรนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเปิดต่อให้ได้เจสสิก้าจริงๆสักทีนะผมทุกคนได้เจสสิก้าทุกรอบแต่ไม่ได้เจสสิก้า Necromancer อันนี้ก็ไม่เอาเปิด โอ้โหเวหามัดเมโลพิโก้เล่นน้ำทะเลเจสสิก้าอีกแล้วเหรอโอ้เจสสิก้าแม่งได้ทุกรอบเลยว่ะแต่ว่ามันไม่ได้เจสสิก้า Necromancer ธาตุแสง damage สุดเลวร้ายประจำวงการเกมนะผมทุกคนคือตัวมันดีมากความสามารถมันแบบว่าครบเครื่องจริงๆนะหาตัวจับได้ยากเลยนะผมทุกคนหาตัวเทียบเคียงก็ยากเหมือนกันนะเปิดโอ้โหแดนผู้ฝึกทหารนาวิกโยธิน เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ผมคิดไม่ออกว่าระหว่างมันเป็นที่ ID หรือว่ามันเป็นที่นิ้วโป้ผมวะทุกคนผมไม่รู้จะต้องทำยังไงกับนิ้วโป้ผมดีนะแม่งเกลือมากเลยว่ะขอเฮ้อเอาให้หน่อยเฮ้อเจสสิก้ามาหน่อยเฮ้อโอ้ทางบ้านเขาแบบว่าเปิดอุ้ยคนนี้ชมพูนะได้มาเพิ่มอีกตัวนะผมทุกคน อ้าวไม่ได้เลยอ่ะแย่มากเลยนะผมทุกคนในครั้งนี้ โอเคครับก็เขาเปิด มาเยอะอ่ะคือเขาเปิดมาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคน2 3 4 5 6 7รอบนี้นะผมทุกคน7ดาว7ครั้งปาฏิหาริย์นะผมทุกคนเจสสิก้ามาแน่นอนโบ๊ะกูประยุทธ์ก่อนเลย ต่อไม้โอ้โห เฮ้ยกบ8ดาว drop ตู้นี้ด้วยเหรอวะผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยผมไม่เคยเปิดได้เลยนะสำหรับกบ8ดาวอันต้าริโอนาดนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปิดต่อเลยละกันนะผมมองว่ามันออกยากมากจริงๆเลยนะสำหรับตู้นี้นะคือมันไม่มีอะไรมาการันตีให้เราเว้ยว่ามันเราเนี่ยจะสามารถเปิดได้นะผมทุกคนแล้วถ้าเกิดคลิปนี้ผมเปิดไม่ได้ภายใน 9,999 รูบี้คือผมนี่เหมือนจุดแตกหักจากทางบ้านเลยนะทางบ้านนี่คงหลอนนิ้วโป้ผมไปอีกยาวเลยนะผมทุกคน ไม่เป็นไรนะผมทุกคนก็วอนวงการเกมนะแบบว่า drop ให้น้องเขาทีนะผมทุกคนถ้าเป็นผมผมเปิดผมก็ท้อเหมือนกันนะคืออุ้ยเจสสิก้าอู้เจสสิก้า2ตัว คือเป็นผมผมก็โอ้เอ็ดเวิร์ดสเปนนะผมทุกคน ไอดีหลักผมนี่อยากได้มากเลยแต่แม่งไม่ออกมาออกไอดีของคนที่เขาไม่อยากได้แล้วนะผมทุกคนคือไอดีเนี้ยมีเอ็ดเวิร์ดนอนสเปย์ 3-4 ตัวเลยนะแบบสุดจริงนะผมทุกคนมาเปิดต่อเลยละกัน โหจุดแตกหักจากทางบ้านเอาแล้วโอ้เจสสิก้าโอ้ปุโรหิตเจสสิก้าเจ้าแม่อีกแล้ว เฮ้ยมันต้องเจสสิก้า Necromancer ป่าวะเดี๋ยวผมเปิดหน้ามันก่อนนี่ตัวนี้ผมบอกวงการเกมก่อนเพื่อมัน drop ให้มา โบะโบะโอ้โหแม่งไม่มีอะไรการันตีจริงๆว่ะว่าเราจะได้ว่ะแม่งกินหูกินเกลือบอกเลยนะตู้นี้นะมือรูบี้ผมยังลังเลเลยนะผมทุกคนก็วอนแบบว่าให้เกมเนี่ยเอาเจสสิก้ามาให้เปิดง่ายๆหน่อยอะเดบอสบาผีตัวโอ้จะอามา โว้ เอาเจสสิก้าอีกแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่เจสสิก้า Necromancer ว่ะก็คุณปุณนะผมทุกคนก็โอ้โหผมนี่แย่เลยนะอ่ะเปิด เปิด เปิดโอ้โหบอสปาผีมายากลไซมอน เฮ้ย เปิดได้หมด โอ้โห งานเข้าจริงๆว่ะรอบนี้ผมมือปาดเหงื่อเลยนะเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะผมทุกคนว่าเกียร์ของเขาเนี่ยได้ถึงไหนแล้วนะผมเกียร์เขาได้ยันการันตีแล้วนะแต่ว่าคือเจสสิก้าแม่งก็ต้องได้เปล่าวะของมันก็ต้องมีเปล่าวะเดี๋ยวเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนเอาสักประมาณ 5,000 รูบี้นะที่เราจะเปิดสำหรับตู้นี้นะให้กับทีมของเขานะผมทุกคน เปิดโอ้บามายากลอีกแล้ว คือมันได้เยอะมากเลยเว้ยทุกคนแบบไอ้พวกบามายากลไอ้พวกตัวกระจิบกระจ้อยแต่ไม่ได้เจสสิก้าว่ะ โอ้โหเอ้า เอ้ยจูดี้มึงเล่นงานกูแล้วไง นี่แหละทุกคนกูโดนทางบ้านกระทืบแน่ถ้าทางบ้านเขารู้นะว่าผมอยู่ใกล้ๆนะเขาคงแบบขับรถมากระทืบผมอะแบบว่าเอาไอดีเขาไปเกลือเกินไปนะผมทุกคนเอ้ยเจสสิก้าไม่มาจริงหรอจริงปะเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะทุกคน เปิดไป 4,500 รูบี้ก็ตามที่เห็นร้องจากบอกเลยวงการเกมโอ้โห ไม่ออกจริงเว้ยเฮ้ย เกินไปเปล่า โคตรเกินนะผมทุกคนเดี๋ยวผมขอแบบว่าตัดช่วงไปทักไปหาทางบ้านก่อนนะผมทุกคนว่าเขาจะเอายังไงต่อนะผมเอาเขาไปเกลือเยอะเกินไปนะผมทุกคน ครับก็จะมาทำการเปิดกันต่อเลยละกันนะผมทุกคนเจ้าของไอดีบอกว่าเปิดต่อให้สุดเลยนะผมจะจดจำชื่อน้องปุณเอาไว้ในหัวใจของผมนะแบบว่าน้องเขาแบบโคตรใจโอ้โคตรคือใจหัวใจน้องก็ทำด้วยอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะรู้อย่างเดียวแค่ว่าน้องเขากล้าได้กล้าเสียมากเลยนะผมทุกคนนะคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้น้องปุณด้วยนะผมทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าน้องปุณมาคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะกดปักหมุดให้ด้วยเดี๋ยวทุกคนไปแบบไปกดไลค์ให้กำลังใจในคอมเมนต์เขาด้วยนะผมทุกคนมาก็ ID นี้นะผมทุกคนคือเขาให้ผมเปิด 9,999 รูบี้แล้วถ้าผมเปิดไม่ได้นี่คือผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วทุกคนคือมันน่าจะ drop บ้างเกมมันก็ใจร้ายเกินไปอ่ะอันนี้เรื่องจริงเกมมันใจร้ายมากเลยนะอ่ะโอ้โห สุดจริงว่ะตู้นี้แม่งเหมือนตู้ bug อะเหมือนเอาทุกตัวเข้ายกเว้นเจสสิก้าแสงเลยว่ะเพราะว่าผมเปิดไปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเจอเจสสิก้าเลยอันนี้พูดตรงๆนะคือโอกาส drop แม่งน้อยมากเลยเหมือนเกมรู้ว่าแม่งเก่งแล้วก็แบบเอาให้มันออกน้อยๆอ่ะ โอไมกี้หมูป่าหมัดเมาช็อตเค้กอย่างเงี้ยเมกาแมชชีนโอ้โหล้าวเลยวันนี้ล้าวเลยนะผมทุกคนบอกเลยนะปวดยันกระดูกถ้าใครอยากจะเติม 9,999 รูบี้แบบ ID นี้นะผมทุกคนบอกเลยนะว่าต้องเสียเงินประมาณ 12,000 บาทนะผมว่าถึงอยู่นะผมทุกคนอันเนี้ยผมเติมให้ได้เลยสามารถทักแชทมาได้เลยนะ 12,000 บาทลดราคาจาก 18,000 บาทนะผมทุกคน ก็โคตรสุดนะถ้าเติมเองนี่คือร้องแน่นอนนะผมทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเติมผ่านเพจผมเนี่ยก็จะประหยัดไปได้เยอะประมาณ 30% ต่อแพ็คเลยนะประมาณนะคาดการณ์เฉยๆนะผมทุกคน อ้าวเฮ้ยแม่งไม่ออกว่ะเฮ้ย เกินไปเป้าเฮ้ย 9,999 รูบี้เหลืออยู่ 3,400 รูบี้ทุกคนโอ้โหเจ็บยันกระดูกก็บอกเลยนะการเปิดรอบนี้นะ ก็ขอเฮ้อให้น้องเขาได้สักทีเฮ้อโอ้โห คือการเติมของน้องเขานี่แบบว่าเติมแบบหน้ามืดเลยนะผมทุกคนคือน้องเขาอยากได้เจสสิก้ามากๆแต่ว่าวงการเกมดูดิเฮ้ยโอ้โห มันไม่ออกเลยว่ะทุกคนผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าให้มันออกออกทีเฮ้อกราบตีนก็ได้นะผมทุกคนออกทีนะวงการเกมแบบไม่รู้จะทำยังไงจริงๆมันไม่ออกว่ะเจสสิก้ามาหน่อยเพื่อนขอร้องเจสสิก้ากับฮอกกี้แม่งออกยากสุดเลยในตู้นี้ มา โอ้โหโอ้โห เจ็บยันกระดูกอีกแล้วนะผมทุกคนแต่ละรอบนี่คือการเปิดแต่ละครั้งนี่คือผมบอกเลยนะว่ามันเอาเจสสิก้าผมไปไว้ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยเจสสิก้าเฮ้ย เฮ้ย สลันเฮ้ยสลันทำไรเฮ้ยเรียบร้อยแล้วผมทุกคนร้องรอบนี้ร้องเลยทางบ้าน10,000 กว่าบาทถ้าไม่ได้นี่คือโอ้โหเป็นตำนานเลยนะผมทุกคน โอ้โหไอซารีเด็กอนุบาลว่ะไม่เป็นไรนะผมทุกคนคือเขาได้แสงมืดตู้นี้ตู้เนี้ยไปเป็น10 ตัว 20 ตัวนะบอสมาแล้วบอส โอ้โหอ่างอาบน้ำอู้เจ็บจริงว่ะเลือด 1,600 รูบี้ทุกคน มึงจะไปหาเปิดเลยนะตู้นี้นะเจ็บนะเจ็บเป็นกระดูกเลยนะโอ้โห ไอคนที่ไม่อยากได้มันก็เปิดแป๊บเดียวได้ไอคนที่อยากได้เขาเติมเป็นหมื่น 20,000 30,000อ่ะ <laughs> ร้องจริงๆผมบอกเป็นผมนี่นั่งซึมเลยผมนั่งกินมาม่าแล้วผมก็ซึมไปเลยนะ ก็ โหก่อนเล่นเกมนี้แบบกินหรูอยู่สบายกินสเต็กเล่นเกมนี้ไปไปมามาเอ้าไอ้เหี้ยมาม่าใส่ไข่โอ้ยเจสสิก้า ฮู้ เกือบไปแล้วไหมเล่า นี่แหละครับโอ้โหเกือบหมด 19,300 รูบี้ โคตรใจน้องเขาโคตรใจ เปิดเลยเดี๋ยวเอารูปปกเดี๋ยวเอารูปโปคลิปไปตั้งเป็นปกคลิปเลยโคตรใจคนนี้ ก็ได้แล้วยังไม่พอนะผมทุกคนน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวปกคลิปมันไม่สวยนะขอใช้ให้หมดหมื่นรูบี้เลยโอ้โหใจมันได้ทุกคนมาเปิดเกียร์หรือว่าเปิดกบดีกว่านะผมทุกคนเพราะว่าผมมองว่ากบจำเป็นต้องใช้นะมาโอ้โหน้องเขาแบบใจถึงจริงน้องปุนสุดจริงอ่ะคนเนี้ยบอกเลย ก็ <laughs> เกลือว่ะขอโทษว่ะทางบ้านเฮ้ยโอ้โห ขอโทษครับผมไม่รู้จะทำยังไงมันเกลือ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนคะแนนกบ มี 1,000 คะแนนนี่ต้องใช้ 10,000 รูบี้นะ โอ้โหเกลือยันกบอะไอกอนอะโอ้โหแต่รอบนี้ได้มาตัวหนึ่งโอเคอยู่นะผมทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงมันเกลือ เปิดโอ้โหเกลือยันกบแปดดานต้าไม่มานะผมโคตรสงสารน้องคนเลยนะผมทุกคนที่แบบว่าส่งให้กรมือเกลือเปิดนะผมเองก็ยังรู้สึกผิดในใจลึกๆนะผมทุกคนว่าผมทำให้ทางบ้านผิดหวังนะแต่ไม่เป็นไรนะผมทุกคนคือน้องเขาใจถึงไงน้องเขาแบบใจกว้างมากนะไม่เป็นไรโอ้เปิดต่อรัวๆนะผมทุกคนเกลือยันกบแต่ก็ไม่เป็นไรอยู่ดีนะ โอ้โหแบบสุดจริงผมบอกเลยไอดีนี้เปิดครบหมื่นอะแล้วแบบเกือบไม่ได้อะถ้าผมไม่ได้นี่ผมไม่รู้จะเอาหน้าไปฝากน้องเขายังไงเลยนะผมทุกคนผมคงไม่กล้าตอบแชทอะโอ้โอเคได้ โอ้ยก็ได้อีกตัวนะผมทุกคนเปิดต่อโบะโบะโบะโอ้ยโอ้โห โอ้โห แม่งไม่ออก คนอื่นเปิดแม่งออกทีละ2ตัว3ตัวตัวหนึ่งไอ้กอนเปิดเท่านั้นแหละสูงสุดก็ตัวเดียว จริงๆ วงการเกมแบบว่าอย่าไปชมมันชมแล้วมันก็เกลือตลอด เรียบร้อยโอ้โหได้2ตัวเลยเห็นไหมนี่พอตัดพ้อทีไรได้ทุกทีเลยมา ต้องอย่างนี้ดิ โอ้โหเกลือ สุดๆอ่ะคือ ID เนี้ยผมเอา ID น้องเขาไปยำแบบเกลือสุดๆจริงๆเลยนะเดี๋ยวเรามารีวิวห้องทดลองเขาเลยดีกว่านะผมทุกคนว่าหนักขนาดไหนนะแบบว่าแร่เขานี่ที่ย่อย Ranger ในคลังอ่ะที่แบบเปิดได้มาผมว่าน่าจะเยอะอ่ะแบบแร่น่าจะหลายแสนอยู่นะโอ้โหแร่ฟ้าล้านกว่าของจริง ID นี้ของจริงนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกิวเขาเลยละกันนะเพื่อใครที่แบบว่า อยากจะเข้ากิวนะผมทุกคน กิวเขานะผมทุกคนก็เป็น The Emperor นะเอ้ย The Emperor นะผมทุกคนนะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเรียกผิดนะ ก็โห รวมตำนานด้วยตำนานทุกคนโอเคไม่ทุกคนนะผมทุกคนผมก็พูดไปนะแต่ก็แบบว่าโอเคอยู่นะผมทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าใครอยากจะเข้ากิวก็อย่าลืมไปสมัครกิวน้องเขาได้นะผมทุกคน ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวดูตัวในคลังของน้องเขาเลยดีกว่านะผมทุกคนคงจะอยากรู้แล้วนะว่าแสงมืดทั้งหมดเนี่ยมันเปิดได้หมื่นรูบี้เนี่ยเราได้เพิ่มมีกี่ตัวดีกว่ามาเรามาเช็คให้ทุกคนได้ดูเลยดีกว่า ก็ <laughs> กลายเป็น28ตัวทุกคนคือผมแทบจะแบบว่าไปเก็บ stage จุติมาไปยัดแทนกบชมพูได้เลยนะเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปนเงี้ยโอ้โหแป๊บเดียวอ่ะคือทีมน้องเขาแบบสุดจริงเกลือจนเกิดอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเกลือจนเกิดนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิว Ranger ธรรมดาบ้างดีกว่าแล้วผมทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ ID นี้นะ Ranger ธรรมดานะผมทุกคนตัวตันก็ค่อนข้างเยอะนะมีโซนิกมีโอโดรันโจมีโอมีคิงมีได้อยู่นะผมทุกคนID เขาก็แบบว่าเฮ้ยมีดัต2ตัวเลยเหรอเฮ้ยของมันเหลือครับ ก็ปั้นมา2ตัวเลยสิครับก็ของมันเหลือนะ ของจริงแบบโอ้ทรงเหลือมากแล้วผมทุกคนสำหรับ ID นี้นะโห ก็ประมาณนี้นะผมทุกคนสำหรับ ID ของน้องปุณนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะผมทุกคนก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะ